ข้าอาจจะเก่งไปหน่อยทำให้ท่านหวาดหวาดอ่ะ เนี่ย หารือด้วยหน่อยสิ ข้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะไร
ตอนที่ตอนที่ข้าจี้จุดไอ้หมอนนั่นนะนะรู้สึกว่าเนื้อมันนิ่มๆชอบกลนะ ไม่รู้ว่าฝึกวรยุทธ์อะไร
ก็ แหมพลังนิ่มไง
พลังนิ่มเหรอ
อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไอ้หนู โชคดีที่ข้าตามเจ้าไปนะไม่งั้นเจ้าจะรอดมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
จะให้คุกเข่าขอบใจหรือเปล่าล่ะฮะ
ข้าก็รอแบบนี้มานานแล้วล่ะเอาสิทำเลยทำเลย
มีหน้าพูดอีกเหรอ
อ้าว
ถ้าทำไมลงแดงอ่ะ ข้าไม่ต้องไปซื้อเหล้าข้าไม่ต้องเจอมันหรอก
แหมนี่ไอ้หน
อะไรแก
ู ข้าบอกให้ไปซื้อเราไม่ได้ขโมยมานะ
เว้ยอะไรว่าปากเหม็นจริงกินอึมาหรือเปล่าวะเนี่ย
เจ้าชอบวอนหาเรื่องเองนี่ว่าปะโถช่วยไม่ได้ เรื่องมันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นง่ายๆอ่ะรู้มานี่นี่นี่ โอ้โห แดง แดงแต่แต่เลย ของดีนะเนี่ยขอดูหน่อยนะ
อย่ายุ่งนะ
เอ้ยขอดูนิดเดียว
เฮ้ยดูอย่างเดียวสิขืนแตะต้องแล้วก็เดี๋ยวเจ็บแน่นะอาจารย์ก็อาจารย์เถอะ
ไม่พูดละ
ไม่พูดก็ไม่พูดสิ
อืม เอาละ เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์อย่างข้าหวงวิชาข้าจะบอกให้นะ ของสิ่งเนี่ยอันนี้คือป้ายประจำตัวของผู้ตรวจการ นี่ รู้ว่าเจ้าเผลอไปซิลป้ายเข้ามาฮะ
ไม่ใช่เผลอหรอกแต่ว่าตั้งใจเลยล่ะ
เก่งขนาดนั้นเจียว
อืม นี่ เขามีแผนแล้ว
เอาแต่ของดีนะ
ดีจะตาเหลือกเลย
นะเอาเลยเอาเลยแผนอะไรฮะฮะ
นี่ นี่เป็นป้ายผู้ตรวจการนะ
เออใช่
เราก็ใช้มันทำมาหากินสิเจออะไรก็ซิวเลย
อ๋า โอ
ข้าจะปลอมเป็นผู้ตรวจการเองดีหรือเปล่าล่ะ
้ ช่วยตกใจ นี่เจ้าจะปลอมเป็นผู้ตรวจการเหรอ
แน่นอนสิเคยเห็นผู้ตรวจการ นั่งทับกองขี้ควายหรือเปล่าอ่ะ
จะเออโธ่ไอ้บ้าไอ้เลวเลวมากเลวจริงๆนี่ข้าถามหน่อยนะ แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอะไร
ถ้าทางอย่างท่านเนี่ยเหมาะจะเป็นผู้ติดตามผู้ตรวจการนะในตัวมีกลิ่นขี้ควายแบบนี้เออเรียกว่าท่านขี้ควายก็แล้วกัน
จะเผย เออ หมานี่เจ้าพูดอะไรเนี่ยฮะ นี่พูดผิดพูดใหม่ได้นะ